สาวลาวเห็นแล้วใจฟู ทหารไทยกินไล่ฟรีตลอดทาง ป้า พี พี เอฟ ซี ก่อนอื่นน้องเดียกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ก็เข้าสู่ทั้งสองน้องเดียสาวลาวคือเก่ามื้อนี้น้องมาน้องเดียมากับแม่คือเก่าสบายดีเด้แม่
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็เข้าสู่ทั้งสองน้องเดียสาวลาวคือเก่ากลับมาพบพ้อกับแม่น้องเดียเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้เข้าคิวเฮิงแล้วก็ขึ้นฮอด เอฟซี
แม
แต่ละคน่เนาะได้
น
เอฟ ซี ได้กินฮอดแม่น้องเดียอยู่บ่ได้เนาะ
<laughs> มื้อนี้น้องเดียสิมาขอเว้าไทยหนึ่งคลิปป้า พี พี เอฟ ซี น้องเดียเห็นแล้วใจฟูภูมิใจอยากขอบคุณหรือว่าจนอยากยบนบอยากไหว้พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยน้ำใจ น้ำใจที่มีต่อทหารฝั่งไทยบอกได้เลยว่า สงครามทำให้รู้ว่าน้ำใจคนไทยดีมากดีมากจริงๆ พี พี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยเตรียมอาหารหรือว่าเตรียมสำรับไว้รอพี่ทหารฝั่งไทยทุกคน รอแม่จะเชื่อบ่ว่า ทหารไทยกินฟรีได้ตลอดทางกินฟรีได้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
จังว่านี่แหละบ่เคยได้ยิน
นี่คือน้ำใจของคนไทย แม่น้องเดียเราบ่ฮู้นะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเราบ่เคยเห็น เพราะว่าน้ำใจคนไทยน่ะดีอยู่แล้วเนาะแม่
แม่น
แต่บ่คิดว่าจะดีขนาดนี้ ไล่กินฟรีตลอดทางทุกคนจะเยอะแค่ไหนก็ไล่กินฟรีทุกคน วันนี้น้องเดียได้รวมรวมคลิปของทหารไทยและประชาชนไทยหรือว่าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยน้องเดียยกมือไหว้เลยน้ำใจพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยดีมากจริงๆมื้อนี้แม่พร้อมที่อยากจะไปเบิ่งพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยมีน้ำใจน้ำใจดีแฮงต่อพ่อแม่พี่น้องต่อทหารไทยเด้อบ่แม่
แม่น
น้องเดียเองก็อยากเห็นไปพ่อแม่พี่น้องน้องเดียจะพา พี พี เอฟ ซี ไปเบิ่งตอนน้ำใจคนไทยที่แบบใส่ใจให้ทหารไทยยิ่งสุดๆบอกเลยเลยว่าทหารเอออาหารแต่ละอย่างนี่ขอโทษขออภัยนำ พี พี เอฟ ซี อาหารแต่ละอย่างนี่บอกเลยมีแต่แนวแซ่บๆปะเนาะพ่อพี่นี่แม่แม่จะเบิ่งดูให้แม่เบิ่ง พี พี เอฟ ซี ดูขนาดว่านั่งอยู่ในรถน้ำใจคนไทยอ่ะเอาน้ำมาให้นะแม่จะเบิ่งเอาน้ำมาให้หั่นนะอยู่ในรถแบบประชาชนแบบเอาน้ำมาให้
โอ้อาหาร
นี่กินฟรีอีกจะเบิ่งแม่เต็มที่บุฟเฟ่ให้ทหารไทยจะเบิ่งแม่เบิ่งน้ำใจคนไทยดีมากจริงๆ พี พี เอฟ ซี นี่สู้ๆให้กำลังใจทหารไทยแม่จะเห็นจะเห็นแบบนี้จะคือจะได้แม่
คือจะกิน
คืออยากกินแม่ดอกเดียววะ
<laughs>
<laughs> นี่ก็คือ น้ำใจพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยให้กินฟรี ทหารไทยกินฟรีได้ตลอดทาง นี่แวะกินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยว แบบในไทยในตอนกลางคืน ก็เลยกินฟรีอีก กินฟรีตลอดทางจริงๆพี่ๆเดเนี่ย ทหารไทยไปขอบคุณเจ้าของร้าน บอกได้เลยว่าน้ำใจคนไทย ดีแฮงเนาะแม่
แม่น
ดีจนแบบน้องเดียคิดว่า โอ้โห ดีแฮงอีหลีแบบจนบ่มีคำแบบให้คะแนนเต็มร้อยโดนนะความใส่ใจความดีนะพี่ๆ เอฟ ซี น้องเดียได้เห็นแล้วโอ้โหใจฟูนี่เด้ชาวบ้านทำกับข้าว รอแจกให้ทหารหน้ารั้วซาตี หรือว่าน้องเดียอ่านผิดบ่ งานงานชายแดนปกป้องประเทศนี่นะแม่จะเบิ่งเอาของมาให้ทหารโอ้โหมึงเบิ่งยืนท่านะแม่เด้อู้เป็นทหารแบบเป็นทหารก็ต้องภาคภูมิใจแฮงเนาะแม่แม่นที่มีประชาชนคอยให้กำลังนี่ตอนนี้คนไทยเอาเงินมาให้ เอาตังค์มาให้น่ะ พี่ เอฟ ซี ดูเอาตังค์มาให้ทหารไทยทุกคนโอ้ทหารไทยเดินออกมาจากร้านอาหารโอ้โหแบบสุดยอดจริงๆนะแม่จะได้เห็นจั่งซี้แล้วเป็นจั่งใดแม่ความรู้สึก สะเอื้อนเด้อวะว้าแม่น้องเดียเลยอึ้งในน้ำใจคนไทยนี่ ทหารไทยต้องได้กินเนื้อ นี่ก็คือแกงเขียวหวานเนื้องัวโอ้โฮน้องเดียเห็นแล้วอยากกินพี่ๆ เอฟ ซี ดูสิอืมเนื้อเต็มอยู่
ต้องได้กินนะฮะ
อยากแบบอาหารทแบบ
นี่
ทหารไทยต้องได้กินอาหารดีที่สุดนี่เดะเลาเว้าแบบน้องเดียบ่กล้าเอาเสียงเลามาออกเนาะเพราะว่าย้านติดเนาะพี่ๆ
อยากกินต้องได้กินนะฮะ วันนี้มาเมนูพิเศษนะฮะต้องบอกก่อนว่าเป็นเมนูที่
เอฟ ซี โอ้โฮ
เอ่อ
พู้นน่ะแม่
เรา
ผู้ละถ้วยผู้ละถ้วยบักใหญ่พู้นน่ะ
สั่งทำพิเศษเลย สำหรับทหารที่ชอบทานเนื้อ
ป๊า
แล้วทหารไทยนะบอกเลย
นี่ก็คือแบบให้กินฟรีทุกอย่างเลยนี่
ทหาร
นี่เจ้าของร้าน
แต่ชุดแรกๆเนี่ยเขาไม่ค่อยได้จอด
เจ้าของร้านฉ่ำน้ำใจอยากให้ทหารไทย
จะมีเป็นบางชุดที่จอดเนี่ยผมช่วยเป็นเป็นบางชุดไปแล้ว
หยิบของจากร้าน
แต่ว่าชุดที่น้องเขาได้
ลง
ออกสื่อไปเนี่ย
ร้อยคนไม่คิดตังค์สักบาท
ก็คือเป็นชุดรถถังครับ มาประมาณเกือบยี่สิบคันอะจอดยาวถึงปั๊มคาเทคเลย
เบิ่งแม่ทหารเป็นร้อยคนนะ แม่นคือคนลาวน่ะแบบบ่หลายเดะพี่
ครับก็ ทีแรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ เห็นเห็นเขาน้องเขาเดินมากันเต็มเลย
แต่ว่าก็มีก็มีช่วยอยู่แต่ว่าบ่ บ่หลายขนาดนี้เนาะแม่
ก็กำลังหยิบของหยิบอะไรนี่ครับ
อันนี้ตั้งเป็นร้อยคนน่ะพี่ๆเอฟ
ผมก็เลยมองหน้าแฟนว่า
ซี ให้
แม่เอาไงดี
ให้ฟรีหมดเลยเราบอกว่า
ก็ใจอยากช่วยเหลือสังคมอยู่แล้ว ก็เลยพูดเข้าไปเลยครับฟรี
แม่น เราบอกว่าเห็นทหารลงมา
ไม่มีค่าใช้จ่ายหยิบได้เลย
อันนี้ซอยไปแล้วนะเจ้าหนึ่งแต่ว่า
น้องทหารเขาก็อึ้งไปพักหนึ่ง
ทหารไทยไม่ได้อัดคลิป แต่นี่ทหาร
ครับก็
เอ่อแบบว่า
บอกว่าไม่ต้องเกรงใจหยิบได้เลยครับถือว่าช่วยกัน
มาอีกเจ้าใหม่แล้วอัดคลิปแบบว่าขอบคุณน้ำใจคนไทยด้วยกันน่ะ
ครับผมเพราะว่า
แบบว่าออกข่าวเด้แล้วว่า
เขาใช้ ทั้งเลือดเนื้อในการปกป้องแผ่นดินให้เรา
คุยกับภรรยาว่าอยากช่วยขอบคุณทหารไทยที่
เราอยู่แบบสุขสบายในพื้นที่ที่เราไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
อ่าเป็นรั้วของชาติปกป้องประเทศนี่
ครับก็ช่วยเหลือกันไปเงี้ยครับ
แม่นแล้ว
นี่ก็อีกร้านหนึ่งทหารขับรถ หาร้านค้าหลายกิโลมีร้านผมเปิดอยู่ร้านเดียว ผมอาจจะช่วยไม่มาก แต่ก็ช่วยเท่าที่มีขอบคุณที่ปกป้องประชาชนครับชายแดนช่วยกัน อู้หูบอกเลยเด้อว่า น้ำใจคนไทยยิ่งใหญ่กว่าสิ่งอื่นๆ ไม่มากแต่ก็ภูมิใจเนาะแม่
อืม
ช่วยบ่หลายแต่ก็ช่วยนี่นะพี่ พี เอฟ ซี ส่ำนี้สำหรับเฮานี่หลายสุดเลยเนาะแม่
หลายแล้ว อืม
โอ้โหบางทีแม่มันแล้วไปแบบยกมือขอบคุณอีกทหารก็น่าฮักแฮง พี พี เอฟ ซี น้องเดียบ่มีคำใดนี่ประชาชนมาเลี้ยงอ่าก๋วยเตี๋ยวประชาชนเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวทหาร
กิน ทหารกินได้ก็จนท้องส่วน <laughs>
<laughs> จนอ้วนเด้อ พี พี เอฟ ซี อ้วนแต่ก็ยังหล่อยังน่าฮัก
อืม
คนไทยไม่ทิ้งกันสำหรับทหารไทยให้ฟรี คนเป็นร้อยลงมาซื้อของในร้านค้าเขาไม่เก็บตังค์สักบาทขอบคุณคนไทย โอ้โหนี่เด้แม่บ่คิดตังค์จักบาทเด้อนี่
อืม
มึงเบิ่งฮะนี่เด้เจ้าของร้าน
งามแท้
งามแท้นี่
ทึง
มึงที่ทหารลงมา
ทึง ทั้งงามทั้งใจดีทหารก็
ฮะ ใจดีสุดๆ คนไทยใจดีสุดๆ พี่ พี เอฟ ซี และเห็นแบบนี้แล้วน้องเดียเองเป็นคนลาวก็อยากขอบคุณคนไทยเนาะแม่
แม่น
ที่มีจิตใจดีมากๆ จิตใจดีสุดๆเลยพี่ พี เอฟ ซี แบบโอ้โหบางทีทหารใส่สูทแบบแบบว่าคงลงมาบาดเดียวเป็นดอยนะเนาะแม่
อืม
แบบก็หลายหั้นที่แบบเป็นตาฮักได้แบบนี้มีแต่ทหารโอ้แบบหยิบอะไรทุกอย่างเลยในร้าน ไม่คิดตังค์สักบาทโอ้โห
ก็อยากอิหยังเขาเด้อโลดเนาะ
แบบจนทหารบอกว่าไม่รู้จะขอบคุณยังไง น้องเดียเห็นก็ยังแบบโอ้โหทหารไทย แบบน้ำใจคนไทยดีสุดยอดจริงๆ พี่ พี เอฟ ซี นี่ ดูแม่จะเบิ่งเอาของมาให้ทุกคน คนยุโสมาส่งลาบ
นี่ครับตักสดๆ
ให้ทหารตายแล้ว
เอาไปว่างโต๊ะ
ปวด
น้องที่อยู่ฐานก็ได้กินสดๆคือกันเพราะว่าคนอยู่นี่ปุ๊บก็แบ่ง
อาหารแบบ ยกมาค้ำให้ เลยนะ
แบ่งไปให้อยู่ฐานเนาะครับ
แม่นโอ้โหปวดนะเป็นตาอยาก
คนที่จำเป็นต้องเฝ้าฐานอยู่ขึ้นมาบ่ได้
น้องเดียเห็นแล้วอยากกินเลยพี่พี เอฟ ซี อยากกินลาบเนื้ออร่อยมากเลย
นี่ นี่ครับอ๋อโต๊ะตักเองเลยครับน้องอ่ากินให้เต็มที่
ต้นนี้ก้อยหมู โอ้โหบางที
กินให้เต็มที่
เห็นแล้วติดใจ
นี่ต้มก็เสร็จแล้วครับต้มแห้งเสร็จแล้ว
นี่นะคือตกเลยพี่พี เอฟ ซี นี่ตอนนี้เป็นทหารไทยทำกับข้าวน้องเดียเก็บภาพบรรยากาศดีๆมาให้เบิ่งแบบ
เออ
แบบเป็นหม้อที่ว่าอันนั้นน่ะแม่หม้อที่ว่าคือข้าวแต่กี้
หมอกาเนาะต่อกาเนาะ
นี่แม่น้องเดียรู้แต่ว่าน้องเดียบ่รู้นี่คั่วไข่เบิ่งเบิ่งแม่คั่วไข่ใส่แบบคือกะคือกะซามน้อยเนาะเป็นตาฮักเป็นตาแพงแท้นี่อู้คั่วหมี่น่ะแม่
แม่นบ่ อืม อืม
อู้คือสิแซ่บขนาดนี่เด้ต้ม
พอจะองอก
อู้ต้มอู้ปลากระป๋องนี่นะอู้
ยับบ่
เจ้าดิ
จะเฮ็ดอีแม่
น้องเดียเห็นได้อยากเลยนี่นะ มึงเบิ่งแม่โอ้โห สุดยอดเลย พี พี เอฟ ซี นี่เขาอู้หุงออกมาได้งามแท้เนาะแม่
อืม
อ้าแบบน้องเดียเห็นหม้อแบบนี้ส่วนหลายมีแต่ข้าวตะกี้หรือว่ามีแต่ของทหารนี่แหละเนาะแม่
อืม
อ๋อน้องเดียเห็นแล้ว ชื่นชมจริงๆ พี พี เอฟ ซี นี่นะช่วยกันนี่นะแม่ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงผู้หญิงเป็นคนทำกับข้าวผู้ชายเป็นเบิ่งคนผู้เอ่อทหารชายเป็นผู้เบิ่งหม้อ ป๊าเป็นจั่งใดแม่จะเห็นแล้วในความรู้สึกจ้ะแม่
เห็นนะความรู้สึกแล้วก็ ดีใจเนาะภาคภูมิใจนำเนาะเพิ่นบ่ถิ่มบ่ปาพี่น้องเนาะ ก็บ้านเดียวกันน่ะก็เอิ้นว่าซ้ำซ้าซ้าวซ้าวพี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องย้านอึดย้านหิวไปเพื่อว่าไปต่อสู้ พอได้มีเหือมีแฮง
แม่น แบบคลิปที่ข้อยเอามาลงนี่แม่บ่แม่นคลิปโดนใดคลิป สองสาม วันนี่เองนะ
บ่
แม่นที่แบบว่า ประชาชนฝั่งไทยใส่ใจทหาร ฝั่งไทยช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยแบบน้ำใจแต่ละอย่างเนาะแม่
แม่น
บอกได้เลยว่าล้นเหลือจนทำให้ชาวลาวอู้หูใจฟูแบบน้ำใจพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยมีแบบต่อทหารไทยแบบล้นเหลือสมมุติว่าสมมุติว่าคือเราเป็นทหารนี่ก็
ก็ดีอืมก็ดีใจหั้นแหละมีมีคนช่วยเหลือ
อิ่ม อิ่มใจ แม่นอิ่มกาย
อาหารการกินเนาะ
อิ่มใจ แล้ว
สู้เป็นสู้นะเนาะ
แม่น
คือกันกับเพิ่นช่วยเหลือเราอิ่มนี่เราก็ไปก็สู้ทุกคนแต่ตลอดปลอดภัยเนาะ
แม่น แม่นแล้วก็ภูมิใจเนาะแม่
แม่น
แล้วก็คลิปวิดีโอนี้น้องเดียเองกับแม่ถ้าเกิดว่าเว้าผิดพลาดประการใดน้องเดียเองกับแม่ก็ขอขอโทษขออภัยไปยังพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหลายๆเนาะแม่เนาะอย่าว่าคำใดที่เราเว้าผิดพลาดไปแต่ว่าน้องเดียออกมาคลิปนี้ก็อยากออกมาชื่นชมพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยที่
แม่น ออกมาสู่ สื่อส่งออกมาขอบคุณเทิงทหารเทิง่
แม น
เทิงผู้เลี้ยงเนาะผู้มีน้ำใจเลี้ยง
แม่น แบบบ่แบบเห็นหลายคลิปแบบคนไทยก็ยอมรับว่าใจดีเนาะแม่กับคนลาวคนไทยก็ยังส่งนั่นส่งนี่มาให้ตอนน้องเดียทำคลิปแต่ยอมรับเลยว่า
แม่น ผู้เป็นเอื้อย
ใจดีแรง
ผู้เป็นอ้ายเลี้ยงก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเนาะผู้เป็นทหารก็ให้ตลอดปลอดภัยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น แม่น แล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทหารฝั่งไทยสู้ๆเด้อขออ่าน้องเดีย
ก็ปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น น้องเดียกับแม่ขอเป็นกำลังใจให้เบิ่งติขนาดแม่น้องเดียเลาเบิ่งอยู่ทางนี้น้ำเลาซึ้งแรงน้ำตายังจนสิไหล
อืม
พี พี เอฟ ซี อ่ะคลิปนี้น้องเดียกับแม่ก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้จั่งใดก็ขอฝากพี่ๆคนไทยที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องเดียกับแม่แหน่เด้อพ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีบ๊ายบาย
กราบสวัสดี